นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าพรรคสร้างอนาคตไทยกับพันเอกพิเศษสุชาติจันโชติกุลผมยินดีที่ได้ผู้การชาติพันเอกพิเศษสุชาติจันโชติกุลมาร่วมงานพรรคสร้างอนาคตไทยผู้การชาติมิใช่คนอื่นคนไกลเป็นบ้านคนเดียวกับผมแต่แยกย้ายไปเติบโตอยู่สงขลาเคยเป็นสสจังหวัดสงขลาเป็นนายทหารประชาธิปไตยคนหนึ่งที่วงการเมืองรู้จักกันดีภาคใต้ตอนบนมีอดีตผู้ว่าธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลอดีตผู้ว่าจังหวัดตรังและอดีตผู้ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นคนดูแลภาคใต้ตอนล่างมีผู้การชาติพันเอกพิเศษสุชาติจันโชติกุลเป็นคนดูแลผมเป็นผู้ประสานงานกับท่านทั้งสองวันนี้ถือว่าผมมีสองทหารเสือทั้งบูธและบุญมาเสริมทีมสร้างอนาคตไทยภาคใต้แล้ว